สภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครพรรคเพื่อไทยขอหารือท่านประธานในความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนดังนี้ค่ะดิฉันขอประสานท่านประธานผ่านไปถึงสำนักการโยธากรุงเทพมหานครที่รับผิดชอบการก่อสร้างทางยกระดับบนถนนลาดกระบังดิฉันได้รับการร้องเรียนจากพี่น้องประชาชนจำนวนมากค่ะจากปัญหาเรื่องความไม่ปลอดภัยนะคะเช่นการคืนพื้นที่ล่าช้าการป้องกันเศษวัสดุก่อสร้างหล่นลงมาโดนรถด้านล่างที่ยังขาดความระมัดระวังอยู่ค่ะส่วนหนึ่งส่งผลให้เกิดการจราจรที่ติดขัดเรื้อรังเป็นเวลานานแม้ว่าจะไม่ใช่ในเวลาเร่งด่วนนะคะดิฉันจึงขอกำชับให้ทางสำนักการโยธากรุงเทพมหานครได้ทำงานแล้วก็ได้รับผิดชอบในเรื่องนี้อย่างจริงจังเพื่อแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนค่ะ เช่นกันค่ะการก่อสร้างถนนสาลีบุตรในเขตลาดกระบังนะคะอยู่ในความรับผิดชอบของสำนักการโยธาผู้รับเหมาค่ะหยุดทำงานไปหลายวันแล้วโดยไม่ทราบสาเหตุทำให้เกิดหลุมบ่อนะคะขรุขระเป็นอันตรายต่อผู้ใช้รถใช้ถนนเป็นอย่างมากดิฉันจึงขอให้สำนักการโยธานะคะได้ตรวจสอบมาตรฐานของบริษัทผู้รับเหมาค่ะเพื่อที่เราจะได้งานที่มีคุณภาพเพื่อชีวิตคุณภาพชีวิตดีของพี่น้องประชาชนต่อไปเรื่องที่3นะคะการแก้ไขปัญหาไฟฟ้าดับบนถนนประชาอุทิศค่ะที่อยู่ในความดูแลของสำนักการโยธากรุงเทพมหานครดิฉันเคยปรึกษาเรื่องนี้แล้วหลายครั้งนะคะได้ทราบว่าสำนักการโยธานั้นขาดทั้งผู้เชี่ยวชาญขาดทั้งกำลังคนนะคะทำให้ไม่สามารถแก้ไขปัญหาของพี่น้องประชาชนได้ ตอนนี้ความดูแลอยู่ในส่วนของสำนักการโยธาค่ะดิฉันจึงขอให้ทางท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะคะได้โปรดทบทวนในเรื่องนี้ที่จะคืนอำนาจหน้าที่ไปให้การไฟฟ้านครหลวงที่มีพร้อมทั้งกำลังคนพร้อมทั้งเครื่องมือต่างๆแล้วก็ความเชี่ยวชาญให้เป็นผู้ที่มีหน้าที่รับผิดชอบมาดูแลเรื่องไฟฟ้าส่องสว่างในกรุงเทพมหานครในเส้นทางที่เป็นถนนของสำนักการโยธาให้การไฟฟ้าได้รับผิดชอบเพื่อความปลอดภัยและคุณภาพชีวิตที่ดีของพี่น้องประชาชนด้วยค่ะขอบคุณท่านประธานค่ะ
ขอบคุณครับ